เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง คณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลค่ะ และผู้เข้าร่วมประชุม และสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 4/2567 ในวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้มีการแถลงข่าวมาตรการการแก้ปัญหาอาชญากรรมตามข้อสั่งการของนายกนะคะก็ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุม เพื่อสรุปผลตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ได้กำหนดให้เนี่ย คณะทำงานได้ไปทำงานแบบบูรณาการงานร่วมกันภายในระยะเวลา30วัน นะครับ แล้วก็ให้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี หลังจากที่ได้ ครบกำหนดแล้วนะครับก็นั่นหมายถึงว่าครบกำหนด30วันเนี่ยก็คือ สิ้นเดือนเมษายนนะครับถือว่าครบแล้วนะครับแล้วก็ทางคณะทำงานเนี่ย จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์หน้า นะครับจากข้อสรุปทั้งหมด การแถลงข่าวในวันนี้นะครับมีทั้ง ผู้แทนจากท่านรองเลขาธิการปปง. ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางธนาคารทางกสทช.แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงดีของเรานะครับทั้งปลัดท่านรองปลัดท่านผู้ตรวจ ผมขออนุญาตได้รายงาน ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างใน30วัน นะครับ แล้วก็ หลังจาก30วันนั้นเรามีแผน ปฏิบัติงานต่อเนื่องอย่างไรนะครับในการทำงาน ไปที่ผลการดำเนินงานที่สำคัญในระยะ30วันนะครับ เรื่องแรก เราได้เร่งดำเนินการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมทางด้านออนไลน์นะครับ ผมไม่ลงในรายละเอียดนะแต่ผมจะแจ้งถึงสถิตินะครับว่า มีความต่างกันระหว่าง ต้นปีนะครับก็คือก่อนช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและเปรียบเทียบเดือนเมษายน ครับ ในเรื่องการจับกุมนะครับ ในช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนาคม ในเรื่องการจับกุมนะครับ คดีออนไลน์ทุกประเภทนะครับ เดือนมกราถึงเดือนมีนาคมก็คือก่อนหน้านี้3เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดำเนินการ ทั้งสิ้น 2,600 คดี เฉลี่ยต่อเดือนนี้ร่วมพันคดีนะครับ แต่ในเดือนเมษายนนะครับหลังจากที่เราได้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติการนะครับเราก็ได้จับกุมคดีต่างๆนี่ 6,458 คดี นะครับ อันนี้เป็นคดีออนไลน์ทุกประเภทนะครับ ในส่วนของคดีพนันออนไลน์นะครับ พนันออนไลน์นี่เดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วง เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเนี่ย เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเดือนนี้ประมาณ 1,200 คดีนะครับแต่ในเดือนเมษายนเนี่ย เราสามารถดำเนินคดีได้ 3,757 คดี นะครับอันนี้เป็นเรื่องพนันออนไลน์ เรื่องบัญชีม้า นะครับ ก็จะประมาณ เดิมเนี่ยมกราถึงมีนาเฉลี่ยประมาณ120 คดีนะครับแต่ในเดือนเมษายนเนี่ย เดือนเดียวนะครับ361 คดี ครับ ไปดูที่เรื่องของ ค่าความเสียหายนะครับ ค่าความเนี่ย ตามรายงานของศูนย์ AOC นะครับวันนี้ เรายอมรับว่าวันนี้ถ้าเทียบกับ ช่วงเดือนมีนาคมเฉพาะมีนาคมนะครับ มีการแจ้งความคดีต่อวันเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับ ในเดือนมีนาคมนี่855 คดีต่อวัน นะครับแต่ในเดือนเมษายนเนี่ยเพิ่มเป็น992 คดีต่อวันเพิ่มมากขึ้นตัวเลข แต่สิ่งที่ เมื่อไปดูจากค่าความเสียหายโดยเฉลี่ยนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ค่าความเสียหายนี่149 ล้านบาทต่อวัน แต่ในเดือนเมษายนเนี่ยลดลงนะครับลดลง เหลือประมาณ110 ล้านบาทต่อวันก็ถือว่าลดลงแต่ตัวเลขนี้ เราก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับเนื่องจากว่าเราถือว่าค่าความเสียหายเนี่ยมันต้องลดลงควรจะลดลงมากกว่านี้ ครับ ผมไปต่อในเรื่องของ การปราบปรามจับกุมเนี่ยจริงๆมีปฏิบัติการในช่วงเดือนเมษายนหลายครั้งมากนะครับ อันนี้จะขอรวบรวมให้ทาง สื่อมวลชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีการจับกุมในหลายรูปแบบ หลายครั้ง นะครับ แล้วก็ในหลายจังหวัดนะครับ ก็ เรื่องต่อไปก็คือการปิดกั้นเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายแล้วก็เว็บ พนันออนไลน์นะครับ ทางกระทรวงดีได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เร่งรัดในช่วงวันที่1ถึง30 เมษายน 2567 แล้วก็เปรียบเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับ ในเดือนเมษายน 2567 มีการปิดกั้นเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ทั้งหมด 16,158 รายการ เพิ่มขึ้น 25.8 เท่านะครับ ถ้าเทียบกับเดือนเมษายนปีที่แล้ว ปี 2566 นะครับ มีการปิดกั้นเว็บไซต์เนี่ย ในลักษณะ ดังกล่าวเนี่ย 625 รายการต่างกันเยอะมากนะครับ 16,000 กับ 600 กว่า ในเรื่องการปิดกั้นเว็บไซต์ประเภทหลอกลวงผิดกฎหมายอันนี้แยกให้ดูนะครับ 4,357 รายการเพิ่มขึ้น 16.2 เท่า เทียบกับเดือนเมษายน 2566 มีการปิดกั้นเว็บไซต์ประเภทหลอกลวงผิดกฎหมาย 268 รายการ ก็จากเดิม 268 รายการในปีที่แล้วเป็น 4,357 รายการในปีนี้นะครับ ในเดือนเมษายนปิดกั้นเว็บไซต์ประเภทพนันออนไลน์เฉพาะเดือนเมษายนนะครับ 6,515 รายการ เพิ่มขึ้น 38.8 เท่า เทียบกับเดือนเมษายน 2566 ที่มีการปิดกั้นเว็บไซต์ประเภทพนันออนไลน์ 168 รายการ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับจาก 168 เนี่ยปิดกั้นได้ถึง 6,515 นะครับนอกจากนั้นแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ยังได้ดำเนินการปิดกั้นเว็บไซต์ ผิดกฎหมายประเภทหลอกลวงอีกเพิ่มเติมจากของกระทรวงนะครับอีก 2,828 รายการ กระทรวงดีได้ประสานงานกับ Google Facebook TikTok Twitter หรือ X นะครับ Line เพื่อช่วยปิดกั้นโซเชียลที่ผิดกฎหมายครับ เรื่องที่ 3 การแก้ไขปัญหาบัญชีม้าและเร่งอายัดและตัดตอนการโอนเงิน นะครับ ก็ยังเร่งรัดการกวาดล้าง บัญชีที่ต้องสงสัยและบัญชีม้าในระบบธนาคาร โดยธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมธนาคารไทยนะครับก็ เร่งดำเนินการตรวจสอบเหตุต้องสงสัย 19 ข้อเพื่อระบุและทำการระงับบัญชีที่ผ่านมาระงับไปแล้วกว่า 300,000 บัญชีนะครับ ศูนย์ AOC 1441 ได้ปิดบัญชีไปแล้ว 112,699 บัญชี สำนักงานปปง.ได้ดำเนินงานปิดกั้นบัญชีม้า 318,298 บัญชีอันนี้มาจากหลายทางนะครับข้อมูล สิ่งที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือว่า เราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการกำหนดมาตรฐานและเงื่อนไขในการเปิดบัญชีธนาคาร ใหม่ นะครับเพื่อป้องกันการนำบัญชีเหล่านั้นไปใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียนว่า นะครับขณะนี้ได้ดำเนินการซึ่ง เราคิดว่าจะมีมาตรการออกมาในช่วง ภายในเดือนพฤษภาคม 2567 หรืออย่างช้าไม่เกินวันที่ 1 มิถุนายน 2567 จะมีประกาศในเรื่องนี้ออกมา ขณะนี้อยู่ระหว่างการทำงานระหว่าง สำนักงานปปง ธนาคาร แห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยนะครับซึ่งจะมาตรการนี้จะออกมาครับ ในเรื่องของการเพิ่ม ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับอันนี้ยังอยู่ในหัวข้อในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องบัญชีม้านะครับ ก็คือเราทุกฝ่ายเห็นพ้องกันนะครับว่า ให้ AOC 1441 เป็นแพลตฟอร์มในการรับและแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อบูรณาการข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าและบัญชีที่ต้องสงสัยทั้งหมดนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ เรื่องที่ 4 ที่คณะทำงานได้ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาปราบปรามในเรื่องต่างๆตามข้อสั่งการนะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาซิมม้าและการใช้ซิม อย่างผิดกฎหมายนะครับก็ยังกวาดล้างอยู่นะครับ แล้วก็ ขณะนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ประกาศสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ที่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ให้การลงทะเบียนยืนยันตัวตนสำหรับผู้ถือครองซิมการ์ดมากกว่า 100 ซิม ครบกำหนดไปแล้วนะครับ ขณะนี้ จาก 5 ล้านกว่าเลขหมายนะครับมี 2.58 ล้านเลขหมายที่มาแสดงตนมายังไม่มายืนยันตัวตนอีก 2.5 ล้านซึ่งดำเนินการกำลังดำเนินการปิดอยู่นะครับ แบบนี้ ระงับหมายเลขที่ไม่ได้ยืนยันตัวตน แล้วก็ได้ให้กสทช.และโอเปอเรเตอร์ได้เร่ง ในการดำเนินการในเรื่องดังกล่าว ครับ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือโอเปอเรเตอร์ได้ดำเนินการระงับหมายเลขที่มีการโทรออกเกิน 100 ครั้งต่อวัน ระงับไปแล้ว 36,641 หมายเลขนะครับ การเข้มงวดในการเปิดใช้ซิมใหม่ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การลงทะเบียนและยืนยันตัวตนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำนะครับ ก็ต่อไป ซิม เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้นี่ต้องเบอร์ตรงกับเบอร์ที่ ให้ไว้ในการเปิดบัญชีธนาคารนะครับ ในเรื่องของการ เรื่องที่5นะครับเรื่องที่5การดำเนินการเรื่องเสาโทรคมนาคมสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสายสัญญาณที่ผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ขณะนี้มีการทำงานกันนะครับระหว่างกสทช.ร่วมกับกระทรวงกลาโหมและสทช.แล้วก็มี DSI เพิ่มเติม นะครับ ขณะนี้มีการทำงานอยู่ในระดับที่เราทราบ เราทราบพื้นที่ นะครับพื้นที่ส่วนหนึ่ง นะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานการปฏิบัติงาน นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอไม่ลงในรายละเอียดนะครับว่าเพราะว่าเป็นการปฏิบัติงานที่อาจต้องใช้ ไม่เปิดเผยนะครับ ซึ่งในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจับกุมอยู่นะครับโดย DSI ก็ดีทางกสทช.ก็ดีนะครับแล้วก็ทางตำรวจ ก็ได้ ดำเนินการลักลอบเมื่อวันที่2เมษายนเนี่ยในช่วงชายแดนกัมพูชาตามที่ปรากฏเป็นข่าวในพื้นที่อรัญญประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามแผนปฏิบัติการเนี่ยขณะนี้ ดำเนินการอยู่นะครับเราได้รู้จุดอีกหลายจุด นะครับที่ ผู้กระทำความผิดนี่ได้วางเสาสัญญาณที่ผิดแล้วก็หันเสาสัญญาณก็ดีหรือเสาสัญญาณเถื่อน ก็ดี นะครับที่ ได้ส่อไปในทางที่จะเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เรื่องที่6เราได้ขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการปราบปรามจับกุมชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมายนะครับในเรื่องนี้ได้ทำงานร่วมกันอยู่ ได้ประสานงานกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว นะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับได้มีการ ทางกระทรวงมหาดไทยเองได้มีการ แจ้งไปยัง จังหวัดไปยังอำเภอ ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับที่อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยให้ได้รับรายงานและส่งข้อมูลมาให้ทราบเพื่อดำเนินการต่อไป เรื่องที่7การประสานงานความร่วมมือระหว่างประเทศในการปราบปรามจับกุม ครับ ก็ได้ดำเนินการร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอยู่นะครับแล้วก็ กระทรวงดีเองเนี่ยก็ได้ทำงานกับทางอาเซียนนะครับในการยกระดับ ว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่มีความสำคัญ และก็ควรจะอยู่ในทุกมิติของในวง เจรจาต่างๆที่สำคัญนะครับเพื่อการแก้ไขปัญหาต่อไป เรื่องที่8การกำกับดูแลแก้ไขปัญหาการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผิดกฎหมายนะครับ เมื่อสักครู่กกต.กับคณะทำงาน AOC ได้สรุปมาเป็น3เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกก็คือให้สำนักงานกลต.ส่งข้อมูลผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ไม่ได้รับอนุญาต ส่งข้อมูลให้กระทรวง DE ดำเนินการปิดกั้นช่องทางการเข้าถึงแพลตฟอร์ม ของผู้ให้บริการดังกล่าว นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้มิจฉาชีพใช้เป็นช่องทางในการนำสินทรัพย์ทรัพย์สินไปกระทำผิดฟอกเงิน เรื่องที่ 2 บังคับใช้กฎหมายกับผู้ให้บริการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลโดยไม่ได้รับอนุญาต และชักชวนให้มีการมาใช้บริการในประเทศไทย โดยกล่าวโทษต่อกองบัญชาการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับตามบทบาทหน้าที่ รวมถึงผู้ให้บริการแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ เช่นกรณี Binance และกรณี Bybit Fintech Limited นะครับ เรื่องที่ 3 ให้บริการประชาชนและผู้ลงทุนสามารถตรวจสอบรายชื่อบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลของกลต.การให้บริการการใช้บริการกับผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่ไม่ได้รับอนุญาตจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายและมีความเสี่ยงที่ถูกหลอกรวมถึงการเสี่ยง ด้านการฟอกเงินผ่านแอปพลิเคชัน Sex Check First นะครับ ก็สามารถเป็น ให้พี่น้องประชาชนใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ เรื่องที่ 9 การบริการข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับวันนี้ เนื่องจากว่า มีหลายหน่วยงานที่มีความจำเป็น ต้องมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับที่ประชุมยังได้เห็นชอบ ในเรื่องมาตรการให้ศูนย์ AOC 1441 เป็นแพลตฟอร์มรับและแลกเปลี่ยนข้อมูลบูรณาการข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับได้แก่กสทช.ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานปปง DSI สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทำงานแบบอัตโนมัตินะครับและใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยเพิ่มเติมนะครับ เรื่องที่ 10 มาตรการด้านกฎหมายและงานอื่นๆนะครับก็เรื่องแรกในเรื่องมาตรการด้านกฎหมาย เราได้ทำงานอย่างต่อเนื่องกับสำนักงานสคบหรือคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ เร่งทำประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจให้บริการการขนส่งสินค้าที่ขายผ่านช่องทางออนไลน์โดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพ.2นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับซึ่งขณะนี้ได้รับแจ้งจากทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคว่า จะมีการประชุมสรุปเรื่องนี้ในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ นะครับแล้วก็จะรีบเร่งประกาศ ในเรื่องดังกล่าวต่อไปนะครับ มาตรการด้านกฎหมายต่อไปก็คือสำนักงานกลต.จะได้ร่วมงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหา กฎระเบียบเกี่ยวกับสินทรัพย์ ทรัพย์สินดิจิทัลผิดกฎหมาย นะครับอันนี้ก็เราก็เคยให้ข่าวไปแล้วนะครับ สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็เตรียมดำเนินการแก้ไขเรื่องกฎหมายเช่นเดียวกันรวมกระทั่งปปง.
แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงดีเองนะครับ ก็ได้ดำเนินการอยู่ครับก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมเรียนว่า ขณะนี้ เราได้ดำเนินการในระยะเวลา30วันตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี ผมเรียนว่าจากตัวเลขดังกล่าวนี่ถามว่าเป็นที่น่าพอใจไหมผมตอบว่าก็ยังไม่พอใจนักนะครับ ที่ต้องนำเรียนอย่างนี้เนื่องจากว่า แม้ว่าตัวเลขความเสียหายจะลดลงจากวันหนึ่งเนี่ย149ล้านเหลือ110ล้าน แต่จำนวนของคดีเนี่ยมันยังไม่ลดลง นะครับจำนวนคดียังไม่ลดลง ก็คือยังมีตัวเลขที่ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วนี่ถือว่าเพิ่มมากขึ้น แต่จำนวนมูลค่าเงินที่เสียหายนี่ลดลงนะครับเพราะนั้นก็คงจะต้องมีมาตรการต่อไป ในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับผมเรียนว่ามาตรการใน10มาตรการเนี่ย อาจจะต้องคอยการหวังผลนะครับเนื่องจากว่าบางมาตรการเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะครับอย่างเช่นเดือนหน้านี่จะมีการประกาศ เรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารเดือนหน้าจะมีการประกาศเรื่องของ COD เรื่องซื้อสินค้าไม่ตรงปกที่เรื่องการชะลอการจ่ายเงินให้กับผู้ขายนะครับอย่างนี้ ผมเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาทั้งหมดนี้จะใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วก็ จะสามารถส่งผลให้ เรื่องต่างๆนี่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะสถิติการ ความเสียหายที่ลดลงจำนวนคดีที่เราคาดหวังไว้ว่าจะลดลงนะครับ ผมขออนุญาตเรียนสุดท้ายนะครับว่าแนวทางและมาตรการในการดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่าภารกิจยังไม่สิ้นสุด นะครับ มีทั้งหมด7เรื่องด้วยกัน นะครับวันนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับเป็นภารกิจที่เราได้ทำอยู่แล้วเราต้องทำต่อนะครับเรื่องแรกก็คือการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมทางออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศต้องทำต่ออย่างเข้มข้นต่อ เรื่องที่2การป้องกันปราบปรามการเปิดบัญชีม้าซิมม้าและกวาดล้าง จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องทำต่อ เรื่องที่3ต้องแก้ไขปัญหาหลอกลวงการซื้อสินค้าบริการออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณี COD ก็คือที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเรื่องของการทำงานร่วมกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค นะครับว่าเราคอยประกาศออกมา ว่า ให้มีการดำเนินการ ชะลอเรื่องของการจ่ายเงินจนกว่า ผู้ซื้อนี่จะพอใจในสินค้าเสียก่อน นะครับ เรื่องที่4เราได้เร่งรัด การคืนเงินและเยียวยาผู้เสียหายนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับทางปปงนะครับและก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะ ดำเนินการเร่งคืนเงินแล้วก็เยียวยานะครับขณะนี้ก็ได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้ว ครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการทำงานร่วมกันนะครับ เรื่องที่5ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะครับไม่แพ้กว่าเรื่องอื่นก็คือการเพิ่มความรับผิดชอบ ของ นะครับผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ หมายถึง Facebook Twitter TikTok สื่อสังคมออนไลน์หลายๆสื่อ นะครับที่มีแก๊งมิจฉาชีพได้แฝงตัวหรือซ่อนตัวอยู่ในนั้น จะด้วยการโฆษณาหรือด้วยการ กระทำให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อหลอกลวงในรูปแบบต่างๆก็ดี ผู้ให้บริการโทรคมนาคม นั่นหมายถึงโอเปอเรเตอร์นะครับที่ มีอยู่ในที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ให้บริการทางด้านการเงินหมายถึงธนาคาร จะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ ความเสียหายในอนาคตนะครับต่อปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ครับ ขณะนี้ทางกระทรวง DE เองนี่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะครับซึ่งเราได้ศึกษากฎหมายและก็ในเรื่องของต่างประเทศก็ดี ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องช่วยกันปกป้องความเสียหายของพี่น้องประชาชน นะครับโดยเต็มที่ นะครับแล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ย คิดว่าหากมีความเสียหายเกิดขึ้น นะครับ เกิดขึ้น โดยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังหรือไม่ได้ทำอะไรให้เกิดการแสดงถึงการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ย เราจะต้องเพิ่มความรับผิดชอบ หรือต่อผู้ให้บริการเหล่านั้นที่ผมได้กราบเรียนนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการร่างเข้าใจว่าภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จนะครับ เรื่องสำคัญเรื่องที่6นะครับผมยอมรับว่าการรณรงค์ประชาสัมพันธ์และสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเรื่องอาชญากรรมทางออนไลน์แบบเจาะจง นะครับเรื่องการหลอกลงทุนหลอกหารายได้และหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้ง3เรื่องเป็นเรื่องหลัก ที่มีค่าความเสียหายมากตลอดเวลานะครับผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชน และพี่น้องสื่อมวลชนว่าค่าความเสียหาย 100% นี่เป็นค่าความเสียหายหลอกให้ลงทุนเนี่ย 50% ไปแล้วหรือไม่น้อยกว่า 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง สร้างความตระหนักรู้แล้วก็รีบลงรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเรียนว่าอย่างเมื่อวานนี้ตัวเลขล่าสุดนะครับเสียหายประมาณ 50 ล้านเรื่องหลอกให้ลงทุน ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะครับ คือลงทุนครั้งแรกเนี่ย มีผลตอบแทนในระดับหนึ่งลงทุน100,000ได้ผลตอบแทน120,000ลงทุนครั้งที่สอง200,000ได้ผลตอบแทน250,000ลงทุนครั้งที่สาม500,000อาจจะไม่ได้กลับคืนเลย หรือเป็นครั้งที่สี่เป็นล้านนี่ท่านจะไม่ได้เงินกลับคืนเลย นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการ ยกตัวเองเป็นผู้รู้ทางด้านการลงทุนด้านอะไรต่างๆมีการใช้ AI ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน มีการใช้ AI แล้วก็ใช้ IO ในการที่จะแสดงความคิดเห็นว่ามีผู้เข้า แสดงความคิดเห็นในแพลตฟอร์มในเพจดังกล่าวเป็นจำนวนมากเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชน นะครับ เรื่องที่7นะครับ ก็คือการเร่งรัดการแก้ไขกฎหมายนะครับอันนี้มีหลายหน่วยงานที่เราได้ดำเนินการอยู่ทั้งพรบความผิดว่าด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งเรื่องพรบเกี่ยวกับปปง. ทั้งเรื่องกลต.นี่เราก็ได้มอบหมายให้ทางกลต.ได้ไปศึกษาดูนะครับแล้วก็เร่งดำเนินการในการป้องกันในเรื่องดังกล่าว นะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหากฎหมายเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ก็ได้ดำเนินการอยู่นะครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ ผมเองต้องขอบคุณคณะ ทำงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยการดำเนินการเร่งรัดการจับกุมจะส่งผลให้จำนวนผู้เสียหายและความเสียหาย ในระยะต่อไปเนี่ยลดลง นะครับแล้วก็จะสามารถเกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ ก็ขออนุญาตได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ได้รับทราบนะครับก็ในช่วงนี้มีคำถามมีประเด็นอะไรไหมครับขออนุญาต เชิญครับ